สะมะ ออนทัวร์ครับ วันนี้เราเข้าเมือง กันสักหน่อย เราอยู่ที่เอเชียทิกฮะพระราม 3วันนี้เรามีโปรแกรมจะพา สาวมาดินเนอร์ครับ เรือสำราญ นะครับนี่ฮะให้ดูตัวของ จุดเด่นของเอเชียทิกครับ กระเช้าลอยฟ้า นะครับ เราจองเรือผ่าน อะไรนะ เดี๋ยวดูโปรแกรมนิดนึงฮะนี่ครับ เราจองผ่าน แวนเซเว่น590 บาทบุฟเฟ่ครับ <laughs> ฟรีๆด้วย นะครับ590 บาท เราจองรอบ 17 นาฬิกา 5 โมงเย็น เรือจะขึ้นประมาณ 16.45 ก็ใช้เวลาประมาณนักชั่วโมงกว่าๆครับ นะครับเดี๋ยวดูชื่อเรือนิดนึง เรือ Royal Princess Cruise นี่ฮะ เราขึ้นเรือ Royal Princess Cruise นะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างนิดนึงว่า ในเรืออาหารบุฟเฟ่จะเป็นไงบ้างนะฮะแล้วเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับ ช่วงนี้ระหว่างรอเรือก็ ชมความสวยงามของเอเชียทิกไปก่อนครับ มีม้าหมุนเปิดให้บริการแล้ว <laughs> จับตะแลมตะแลมตะแลม <laughs> ไปครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วประมาณ4 โมง เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนเขาบอกให้เช็คอินด้วยนะ ถ้าเรือออก5 โมงก็คือเช็คอินประมาณ4 โมงถึง4 โมงครึ่งครับ เช็คอินก่อนครับ โกดัง7นะฮะ ถ้าก่อนโควิดก็ร้านอาหารพรึบพับ ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วครับ หลังจากที่พับโต๊ะเก็บไปนานเลย เดินเพลินๆครับ <laughs> นี่ฮะ Asiatique The Riverfront นี่ฮะโกดัง7เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือตรงนี้ฮะเรือตรงนี้เนี่ยเรือประมาณนี้ฮะ เรือประมาณนี้โกดัง7เมื่อก่อนเป็นโกดังสินค้าครับเนี่ย จะมีคนแบกของเข้าโกดังประมาณนี้เป็นท่าเทียบเรือครับ นี่คือเจ้าพระยา ชมวิวตอนเย็นๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวตอนค่ำจะสวยกว่านี้ครับ ระหว่างเราล่องเรือจะเป็นช่วงค่ำพอดี นะครับเดี๋ยวความสวยงามมาฝากกันครับ เดินมาถึงโกดัง9อะครับประมาณนี้7 8 9แล้วก็ข้างในน่าจะมีโกดังอีกครับ ตอนนี้เครื่องจักรน่าจะเป็นการใช้เครื่องจักรขนสินค้าขึ้นมาครับ อาคารบ้านเก่า อาคารเก่า สวยเชียว ด้านหน้าเราเป็นสะพานกรุงเทพครับ นะ สะพานกรุงเทพ อันนี้เป็นเครนเก่าครับยกของ นี่ฮะ วิวนี้ก็สวยครับ ประมาณนี้ เรือยังไม่มาเลยครับเดี๋ยวเราเดินชม ความสวยงามไปเรื่อยๆ นี่ครับ ร้านรวงเงียบเหงาเชียว ไม่รู้จะกลับมาเปิดอีกเมื่อไหร่ หรือว่าเปิดแล้วก็ไม่รู้ยังไม่ได้เวลาหรือเปล่าครับเพราะเรามา4 โมงแล้ว อันนี้เรือสิริมหันนบครับ สิริมหันนบ ดูสมอครับ โอ้โห โป่งครับโป่ง Story before Asiatic นี่ครับ Story ของเขาครับ ประมาณนี้ East Asiatic ฐานทัพญี่ปุ่นสู่กำเนิด โอ้ยเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้ครับประมาณนี้ครับภาพตามนี้เลย นี่ฮะ ดูดิ ภาพอดีตครับ สวยดีครับ ชมเรือที่สวยกันไปก่อนครับนี่ สุดๆเรียบร้อยครับลงทะเบียนเรียบร้อย ก็จะได้สติกเกอร์นี้มา1 อันแล้วก็เป็นตั๋ว2 ใบครับสำหรับ2 ท่าน นะครับเรือออก5 โมงเย็น โอเค จุดเช็คอินก็คือสแตมป์ที่จอดรถได้ฮะจอดฟรี4 ชั่วโมง ประมาณนี้เดี๋ยวรอเรือมาครับ นี่ครับ ติดสติกเกอร์แล้ว ความหวังหมู่บ้านมาแล้วครับ Royal Princess Cruise นี่ครับเรือลำนี้ โอ้โห เปิดตัวยิ่งใหญ่เวอร์ นี่ครับ โอ้โห Royal Princess Cruise นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันครับ ปริมาณคนไม่น้อยครับเนี่ย ไป ต่อแถวเขาครับ ต่อแถวขึ้นเรือ สู้ๆ เข้าไป ของเรา ชั้น3เลยครับ เรียบร้อยครับ พร้อมแล้ว Royal Princess Cruise เดี๋ยวเจอด้านบนนะของเราชั้น3นี่ชั้น3คือชั้นด้านบนนู่นแหละครับ
ขอบคุณครับด้านล่างเอ็กซ์ชั้น2ครับ มาอยู่ข้างหน้าที่เหลือลงก่อนได้เลยครับ
โอเค ห้องน้ำด้านล่างเลยครับเนี่ย ห้องน้ำด้านล่างเนี่ย นี่ฮะ รถเข็นก็สามารถเข้ามาได้ครับมีบริการครับ ประมาณนี้ ไป ชั้น1อันนี้คือชั้น2ครับ ของเราดาดฟ้าครับ ของเราเน้นบรรยากาศต้องดาดฟ้าครับ ประมาณนี้ฮะชั้นที่2ก็จะได้วิวประมาณนี้ เดี๋ยวชั้นที่3ครับ ประมาณนี้ครับชั้นที่3ว้า <laughs> เรือเริ่มเคลื่อนแล้วครับ นี่ครับเราขึ้นจากตรงนี้เอเชียทิก บรรยากาศภายในเรือครับวันนี้ ว่ามีเพลงฟัง พระอาทิตย์ตกตรงนู้นจะสวยมากเลย ประมาณนี้เรานั่ง โต๊ะหัวเรือเลยครับ <laughs> นี่ครับ เรือเริ่มเคลื่อนแล้ว
นะคะลูกค้าลองโฟกัสกล้องดูนะคะ จะอยู่ทางด้านนู้นนะคะของสะพานกรุงเทพนะคะ ลองโฟกัสดูนะคะ ไม่ว่าจะถ่ายรูปให้กับสมาชิกที่โต๊ะของคุณลูกค้าโดยมี background ไปฝั่งนู้นนะคะ หรือว่าจะเป็นฝั่งเอเชียทีคนะคะ รวมถึงหัวเรือโอ้โห infinity สุดๆนะคะ วันนี้ แบบว่าเคลียร์มากเลยนะคะ วิวหัวเรือของเราในวันนี้นะคะ ในวันไหนที่มีฝนตกนะคะ ก็จะไม่ค่อยเคลียร์แบบนี้ เหมือนเมื่อวานจะค่อนข้างที่จะดูเหมือนกับว่ามีหมอกมีไออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะขุ่นๆมัวๆแต่วันนี้ใสมากนะคะ มุมไหนก็สวยไปหมดเลยนะคะ ขอมองตาหน่อย
ข้างล่างว่างมากเลยครับ
ไว้คอยเตือนเมื่อเหงาใจ
ประมาณนี้ครับ
ขอใจเธอหน่อย
มีนักร้องร้องเพลงให้ฟังด้วย
เป็นแรงผลักดันฝันอันยิ่งใหญ่ รูปได้นะคะ หรือว่าจะรอหลังจากที่เรือวนกลับมาก็ได้เช่นกันนะคะ
นี่ครับ
หรือว่าจะถ่ายรูปกับไอคอนสยามทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ
ข้างหน้าเป็นสะพานตากสินละ
ขอแจ้งเลยว่าขาไปและขากลับบรรยากาศไม่เหมือนกันค่ะขากลับก็จะมืดลงคุณก็จะเห็นไฟที่ประดับตามตึกทั้งสองข้างทางนะคะฉะนั้นจะให้คุ้มก็เก็บให้ครบทั้งสองช่วงเวลาเลยนะคะ
มีรถไฟฟ้าผ่านด้วยประมาณนี้ครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นไอคอนสยามนะครับเนี่ย
I believe this meant to be, darling. I'm watching you where you are sleep. ไม่เสียวเท่าไหร่นะคะยังคงสูงอยู่นะคะ
เราใต้สะพานแล้วครับ
Do you understand? Am I only dreaming?
เดี๋ยวไปชมหน้าตาอาหารเขาหน่อยครับ ฟ้าสวยครับวันนี้ กับข้าวยังอยู่เยอะเลยเนาะ ประมาณนี้ครับอาหาร โอ้มีต้มยำกุ้งเลยฮะนี่ ผลไม้มีของหวาน <laughs> ตอนนี้เป็นโซนสลัดครับ ครับ อันนี้เป็นโซนท้ายเรือครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากครับ หน้าตาอาหารก็ประมาณนี้ครับนี่ มีกุ้ง ให้2ตัว หอยแมลงภู่ซีฟู้ด แล้ววันนี้เราพิเศษนะครับเราเอาปลาดิบมากินหน่อยครับ นี่ครับ ข้าวยำวุ้นเส้น นี่ครับประมาณนี้ ประมาณจะ6 โมงแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเวลาประมาณสักดึกกว่านี้หน่อย สภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนไป บรรยากาศจะเปลี่ยนแนวไปทีนึงเดี๋ยวขากลับจะมาชมกันอีกทีครับ เราในวันเร็ว นี่ครับ เรือจะมาสุดแค่สะพานพระปกเกล้า ทางด้านหน้าจะไปไม่ได้แล้วเพราะว่าระดับน้ำสูง เรือลอดไม่ได้ แล้วเดี๋ยวเรือก็จะตีล้อมกลับ นะครับ
นะคะ
เรือกำลังหมุนกลับแล้วครับเนี่ย <laughs> หันหัวเรือกลับแล้วครับ ข้างหน้าไปไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวรอให้เรือหมุนกลับลำนะคะว่าจะขอ birthday เป็นเพลงแรกนะคะตอนนี้ขอดูสถานการณ์กันแป๊บหนึ่งนะคะพอเรือกลับลำแล้วเค้กแจกหมดเราจะเริ่ม birthday กันเลยนะคะสำหรับใครที่แจ้งความจำนงว่าวันนี้มี
มาเลยฮะเนี่ย
birthday กับสมาชิกของคุณ
ฟ้าคลึ้มมาเลยฮะ
และ birthday นั่นแหละคือ
กลับหัวแล้วครับ
สาเหตุในการมาทานอาหารกับเราในวันนี้นะคะฉะนั้นเราจะ
เรือกลับหัวแล้วครับ แม่
ร่วมอวยพรไปกับคุณนะคะตอนนี้ฝนอาจจะลงเม็ดมานิดนึงนะคะตอนนี้ถ้าน้องทัน วางเค้กครบแล้วนะคะโบกไม้โบกมือบอกพี่อ้นด้วยนะคะ ครบหรือยังเอ่ยด้านหลังได้หมดยัง
กลับหัวแล้วครับแล้วเราก็ย้อนกลับไปที่เดิม ฮ่าฮ่าดูเลยครับ นะครับ นี่แหละครับข้างหน้าเรา กลับมาแล้วไอคอนก็จะอยู่ข้างขวามือของเราเมื่อกี้เราไปไอคอนจะอยู่ด้านซ้าย นะครับ ประมาณนี้ครับ สวยงามมากไอคอนสยาม เดี๋ยวไปใกล้ๆเลยสวยงามกว่านี้รอบครับ โอ้โห ไอคอนสยามครับ
ผ่านที่เดิมนะคะแต่ว่าบรรยากาศเปลี่ยนไปนะคะใช่ไหม
ใช่ครับ เขาบอกว่าผ่านที่เดิมแต่บรรยากาศเปลี่ยนไป
สำหรับคนชอบเที่ยวนะคะ ฉันชอบเที่ยว ฉันเลิกในเสียงดนตรีเมื่อไรก่อนจังหวะดีดี1 2 3 4ถึงที่ นะคะข้างหน้านะคะถัดไปจะเป็นสะพานตากสินอีกหนึ่งครั้งนะคะพอลอดใต้สะพานตากสินก็จะเป็นชาเทียมโรงแรมแม่น้ำแล้วก็ต่อด้วยเอเชียทีคที่เราจะผ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ30แล้วก็ยังไม่แต่งก็มีอีกเยอะนะคะ
ครับ เรือตีโค้งมาที่สะพานกรุงเทพนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวนกลับเอเชียทิก
พอทราบอายุฟังตาน้องเอ๋ยที่มานั่งน้ำตา
ก็โอเค จบ การดินเนอร์ นะฮะบนเรือสำราญ เดินทางกลับมาถึงนะครับ ท่าเรือเอเชียทิกครับ ประมาณนี้ครับ ไอจุดสังเกตไกลๆก็ชิงช้าครับ ชิงช้าสวรรค์
และก่อนที่เรือจะเทียบแนบสนิทนะคะ ลูกค้าค่อยลุกจากที่นั่งนะคะ แต่ก่อนลุกนะคะอย่าลืมตรวจเช็คข้าวของก่อนนะคะ ว่าอะไรที่ติดตัวตอนขึ้นเรือมานะคะ
โอเคครับ ถึงท่าแล้วฮะ
และในช่วงนี้นะคะสามารถเก็บภาพสวยๆ
นั่งเรือดินเนอร์เจ้าพระยาประมาณนี้
เป็นช่วงท้ายๆแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงที่เรือจอดนะคะ
เจอกันใหม่ EP หน้าครับ
คุณอาจจะไม่สะดวกในการถ่ายรูปแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาจอดที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆที่คุณสามารถจะถ่ายรูปได้นะคะ หน้าหลังแล้วก็ซ้ายขวาฝั่ง